เครื่องยนต์ ZT155 นะคะ ไปพร้อมกับโครงนก NT16 นะคะ ขอบคุณลูกค้าจาก จังหวัดมหาสารคามนะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากบ้านโนนตาลนะคะ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ มารับครบเซตเลยนะคะ วันนี้จะเป็นนก NT16 นะคะ หางยาวแล้วก็เครื่องคูโบต้า ZT155 พัทนะคะ พร้อมท่อแล้วก็ข้อต่อยกรองค่ะ จัดเซตใหญ่เลยนะคะ ร้านสมคิดการค้า จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายโครงตานกนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะสามารถโทรติดต่อ 097-971-2677 นะคะ ร้านเรามีแบบสดแล้วก็มีแบบผ่อนนะคะ ผ่อนได้นะคะในจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ลูกค้า ก็ถ้าเรื่องรายละเอียดการผ่อนนี้สามารถโทรสอบถามนะคะได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรร้านนะคะ 0979712677 ตัวนี้เครื่องยนต์ ZT155 ตัวนี้ลูกค้าซื้อ ท่อซิ่งใส่นะคะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับ คูโบต้านะคะ ตัวโครง 48,000 บาทนะคะ ตัวนี้ลูกค้ารับไปพร้อมกับขุบย่ำนาขนาด 2 เมตรนะคะ ตัวสีเขียวนะคะ ขุบย่ำนาขนาด 2 เมตรนะคะ ใส่นก NT16 หางยาว ลูกค้ารับไม้กระดานรูปด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้รูปนะคะ ไม้รูปขนาด 3 เมตร 3 เมตร 50 นะคะ ที่ร้านมีจัดจำหน่าย พวกชักว่าวอุปกรณ์ต่างๆนะคะ พวกสกีนะคะ คือครบวงจรนะคะสำหรับรถย่ำนานะคะ นี่ลูกค้าเลือกเป็น 3 เมตรนะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถขนส่งไปให้ด้วยนะคะ ขุบย่ำนานะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ขนาด 2 เมตรแบบปรับถาดนะคะ ปรับคันยกด้านข้างได้เลยนะคะ ตัวนี้ 2 เมตรคอยาวพิเศษนะคะสำหรับนก NT16 เซตใหญ่จัดส่งเรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะคะ ปลายทางบ้านโนนตาล ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ ฝากเบอร์โทรนะคะ ร้านสมคิดการค้า 0979712677 ค่ะ